สีผึ้งนั้นนับว่าเป็นเครื่องรางเก่าแก่ของโบราณของไทยอีกหนึ่งชนิดที่มีการสร้างกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายมักสร้างสีผึ้งออกมาให้แก่ลูกศิษย์ได้ใช้กัน เป็นเครื่องรางช่วยส่งเสริมด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ควรหามาใช้หรือมาพกติดตัวไว้ก็ยังดี ใครพบใครเห็นเขาจักเอ็นดูรักใคร่ดูแลเรา พุทธคุณของสีผึ้งนั้นเป็นเลิศทางด้านมหาเสน่ห์ดีนักแล สีผึ้งปลุกเสกอาคม บทเมตตามหาเสน่ห์ที่ถูกต้อง ตามพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ ท่านว่าจักขลังและเปี่ยมด้วยพลังอิทธิฤทธิ์ ถ้าจะให้สีผึ้งมีมนต์เสน่ห์แก่เพศตรงข้าม ในสมัยโบราณนั้นต้องใช้รังผึ้งป่าแท้เท่านั้น มาหุงเป็นสีผึ้ง แล้วนำไปประกอบพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ในพระอุโบสถหรือในป่าช้า 9 วัน 9 คืน ในคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง คืนเดือนมืดข้างแรม ถึงจะได้สีผึ้งแท้ที่เปี่ยมด้วยพลังเมตตามหาเสน่ห์ยิ่ง การใช้สีผึ้งนั้นต้องมีคาถา คาถาเป็นการแสดงความเคารพนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ คาถาบ่งบอกว่าเราเป็นศิษย์ของอาจารย์สายไหน คาถาใช้เชื่อมความสัมพันธ์ของเรากับเครื่องราง การใช้สีผึ้งต้องมีเป้าหมาย การใช้สีผึ้งนั้นนอกจากมีคาถาแล้ว ยังมีเป้าหมายว่าเราจะใช้กับใคร ใช้กับคนกลุ่มไหน เมื่อไหร่อีกด้วย โบราณจึงได้กำหนด ให้ใช้นิ้วมือจิ้มสีผึ้งตามกลุ่มบุคคลที่เราเข้าไปหาเป็นต้นว่า หากจะเข้าหาผู้ใหญ่หรือผู้มียศสูงกว่าเรา หรือติดต่อราชการ ให้ใช้นิ้วหัวแม่มือแตะสีผึ้ง หากจะเข้าไปหาคนทั่วไปที่เสมอเรา หรือคนที่อ่อนกว่า ให้ใช้นิ้วชี้แตะสีผึ้ง หากจะเข้าไปหาผู้มีอายุกว่า หรือสาวแก่แม่ม่าย ให้ใช้นิ้วกลางแตะสีผึ้ง หากจะเข้าไปหาสาวๆหนุ่มๆ ให้ใช้นิ้วนางแตะสีผึ้ง หากจะไปหาสาวที่อ่อนกว่า หรือคนที่มีอายุอ่อนกว่า หรือผู้ใต้บังคับบัญชา ให้ใช้นิ้วก้อยแตะสีผึ้ง ขั้นตอนของการใช้สีผึ้งคือ 1. หยิบสีผึ้งขึ้นมา 2. ระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่สร้างสีผึ้ง 3. กล่าวคาถาหรือคำบูชาสีผึ้งตามที่ครูบาอาจารย์ให้มาแต่ละท่าน 4. กำหนดถึงบุคคลเป้าหมายของเราที่เราต้องการไปหา หรือให้เกิดเป็นเมตตามหานิยมกับพวกเขา 5. ใช้นิ้วแตะสีผึ้งโดยเลือกตามลักษณะของบุคคลที่เราเข้าไปหา ถ้าค้าขายหรือเรียกลูกค้า นิยมนิ้วชี้หรือนิ้วกลาง 6 นำสีผึ้งมาทาตามที่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านแนะนำ ทาตรงไหนก็เป็นมงคลทั้งนั้น แต่ที่นิยมกันก็คือทาที่ริมฝีปาก นับว่าเป็นเครื่องรางอีกหนึ่งชนิดที่ไม่ควรมองข้ามและควรหามาใช้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆท่านใดชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ